เกินเกิน สวยเลย
ใบเตยยอม ใบเตยยอมแล้ว
ก็จมยัง ก็ต้องไม่ตาปิงปิง สาวชุดแดง โบแดงแสลงใจ
โบแดงแสลงใจ อุ้ยวันนี้ได้ขึ้นเสลี่ยงแล้วนะคะ
อยากได้ห้อยลิปแม่พนะ
ป่วยใจ
มาเร็วเร็วเรามามาหอมมัน
ป่วยใจกับหลาน
ไอตัวหน่อย
หอมแม่ดีกว่า
มาหอมยายตัวหน่อย
หอมแม่ดีกว่า
อ
อาบานื
มนะเอาเร็ว
แน่บอพะนะ
เอา
หอมไม่ยัง
มาหอมยายก่อน
ป่านนั้นละว่า ถ้าโอหักมาละหักยาย หาดีกันมาแล้วเป็นขี้ข้างถนน เออ ไป วาสนายายเขา
เดี๋ยวอีหยังนี่ อีหยังก่อน อีหยังก่อน อีหยังก่อน
ไม่รู้ครับ
อะไรก่อนเนี่ยอะไรก่อนเนี่ย ไปใส่รองเท้าใครมา ฮะ
ไม่รู้
โอ้ยกะทิบ้าเบิกวันนันตีโน
มันมองไม่เห็นแล้วครับแม่
เหรอ
ใส่ได้อะไรก็ใส่มาเลย
รอ ไอ้สละ ที่ความรักตาหน่อยไรความรักเห็นเห็นคนตาบอดจังสิล่ะ เออมีความรักตาหน่อยไร
อันนี้
ความรักทำให้คนตาบอดตาบอดอีเลีย ใช่เขาเกิดพิษภู
ท่านบอกเขาใครเปลืองว่ากีฬาดี
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ประกอบนี่อันนี้ประกอบนี่เห็นไหมประกอบ เห็นไหมประกอบ
ไม่
สวยเลย
ใบเตยยอม
ดาวจีนก็มาดาวจีน
ใบเตยยอมแล้ว